ครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมได้พระมาจากพี่ท่านหนึ่งในกลุ่มนะครับ ส่งมาให้ผมดูนะครับ แล้วผมก็ชอบนะ ผมก็เลยจะมาทำคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆหลายท่านได้ชมกัน ก่อนอื่นผมขอพูดถึง ผมเห็นในกลุ่มของใครอ่ะของโอ๊ตบางแพนะครับของพี่โอ๊ตบางแพเนี่ยมันก็น่าเสียดายมันก็น่าเสียดายนะ เราพยายามจะทำให้มันชัดเจนนะแต่พอมันมีคนบางคนกลุ่มบางกลุ่มชอบมาเตะตัดขาคนที่แบบเขาพยายามที่จะทำดี เขาให้ความรู้นะ เหมือนสิ่งที่ผมทำอ่ะให้ความรู้นะเหมือนผมเองอ่ะผมไม่ได้ขายพระนะ แต่บางทีอ่ะการที่อย่างโอ๊ตบางแพทำอย่างเงี้ยแล้วมันทำแบบ คือยังไงอ่ะมันมีการเตะตัดขากันเพื่อต้องการแพะสักตัวหนึ่งเพื่อมารับบาปในพระที่ คนเขาเริ่มสงสัยอ่ะนึกออกไหมครับ แล้วก็มีการมาสกัดกันอย่างเงี้ย เพื่อให้พระองค์นั้นเนี่ยมันไม่มีทางจะแท้ได้ แล้วเป็นการดิสเครดิตโดยคนอีกคนหนึ่งซึ่งไม่มีหน้าตาในโปรไฟล์ผมอาจจะเป็นผมก็ได้นะที่ไม่มีหน้าตาในโปรไฟล์อ่ะ คราวนี้มันทำอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่แฟร์ ซึ่งใครๆก็รู้ว่าคนนี้มีประเด็นด้วยคือออนมนต์ดำผมก็รู้ว่าดูๆแล้วมันก็นะ ก็รู้อยู่อ่ะมันมาทางสายไหนก็ไม่ค่อยอยากจะยุ่งนะครับคราวนี้ใครที่เชื่อผมนะ ก็ศึกษาแนวทางแบบผมได้ ใครที่ไม่เชื่อในการวิเคราะห์ของผมผมก็จะไม่พูดมากนะครับผมก็จะไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับใครที่เห็นพระผมพูดว่าอาจจะบอกว่าพระไม่เก่าไม่แท้ก็ผมไม่สนนะ สิ่งที่ผมสนคืออย่างเดียวก็คือผมอยากให้ทุกคนได้ดูพระเป็น นะครับและรู้ถึงวิธีการสร้างอย่าแค่บอกว่าเก่า พอบอกแค่ว่าเก่าผมไม่รู้หรอกมันเก่าผมไม่รู้หรอกมันเก่าอ่ะก็คือมันเก่ามันก็คือแท้แล้วมันแท้ยังไงผมจะถามนะ เหมือนหยดน้ำกีบบัวหลวงปู่บุญน่ะ พิมพ์เนี้ยด้านหน้าเนี่ยเขาสร้างกันหลายวัดราชบุรีก็มีสร้าง หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนก็มีสร้าง แล้วถ้าเกิดคุณดูไม่เป็นน่ะคุณเอาพระ หลวงปู่บุญหรือพระวัดกลางที่สภาพด้านหลังมีการใช้หรือการหล่อติดไม่เต็มคุณไปตียัดให้คนอื่นว่าเนี่ยเป็นหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนซึ่งเขาเล่นกันหลักล้านหลวงปู่บุญเนี่ยสมัยก่อนเขาเล่นกันหลักหมื่น คุณไปตีเป็นอย่างนั้นอ่ะเอาไหม เนี่ยพอคุณบอกก็มันเก่าอ่ะมันอยู่ในยุคเดียวของ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนแล้วไงอ่ะมันใช่ไหมล่ะ มันใช่วันนั้นไหมมันเก่าจริงพี่ เพื่อนๆมันเก่าจริง ของบางอย่างมันถึงต้องรู้ว่ากระบวนการผลิตวิธีการสร้างการใส่โลหะของวัดนั้นๆของที่นั้นๆ ถูกไหมถ้ามันไม่มีลักษณะเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของที่นั้นเนี่ยพี่จะไปตีเป็นที่นั้นมันก็ไม่ได้ ผมก็ได้แค่เตือนนะ ผมก็ไม่อยากมีปัญหาอะไรกับใครเหมือนที่โอ๊ตโดนหรอกนะครับแต่ผมไม่ได้ร้อนอาเท้าร้อนใจนะเพราะสิ่งที่พี่ๆเพื่อนๆฟังจากผมไปอ่ะครั้งหนึ่ง10 นาที15 นาที20 นาทีอ่ะ มันไม่ใช่ทั้งหมดที่ผมเก็บข้อมูลมา20กว่าปีหรอก นึกออกไหมฮะคือผมศึกษาตั้งแต่กระบวนการผลิตยังไงหล่อยังไงเทยังไงถามจากคนพื้นที่ดูจากคนพื้นที่เขามีกันแบบไหน นะฮะคนพื้นที่อ่ะ เขาข้องใจผมก็ข้องใจผมเลยมาทำแต่บางคนพอเห็นพระจากผมไปตีไม่แท้ตีโน่นตีนี่ก็สุดแล้วแต่ผมไม่ได้ ให้ความสำคัญกับเรื่องของคนพวกนั้นอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูพิมพ์นี้พิมพ์นี้เขาเรียกว่าเป็นเจ้าสัวพิมพ์ใหญ่นะครับถามว่าใหญ่ขนาดไหนนะผมจะเทียบไปดู พี่เพื่อนๆคงมีกล้องส่องพระนะลองดูนะขนาดของเขา นะครับ เห็นไหม พระมีความยาวกว่า กล้องส่องพระ ชัดเจนเนาะเนี่ยใหญ่ขนาดไหนลองเทียบดูเองแล้วกันครับ นะจากรูปเนี่ยคือผมซูมนะผมซูมเข้ากล้องไว้นะเพื่อที่เวลาทำคลิปแล้วเนี่ยเวลาลงกล้องมันจะได้ง่ายเข้า นะครับ คราวนี้คนที่ไม่เคยเห็นนะพระเขาจะมีความบางอยู่แล้วนะ ใครคิดว่าเก๊ก็หามาขายผมได้นะในราคาพระเก๊นะครับหรือไปลงในกลุ่มก็ได้นะกลุ่มของพระหลังเลนนะครับ มีคนเขารอสอยกันอยู่เยอะนะครับแต่ในราคาพระเก๊นะ คนที่เขาได้กันเนี่ยผมก็อยากได้อีกนะ ผมก็อิจฉาคนที่เขาได้กันนะเนี่ย2เหรียญเนี่ยนะครับ เรามาลองชมกัน องค์ซ้ายมือเนี่ยเป็นพระที่ทาชาติแดงนะเรามาลองชมชาติแดงกัน พี่ๆเพื่อนๆต้องเข้าใจนะ ชาติแดงเนี่ยเขามีหลายยุคหลายวาระนะครับแต่ละยุคแต่ละวาระเนี่ยถ้าเจอความเก่าแล้วต้องมีชาติพอมีชาติเราก็ต้องจำชาติในยุคนั้นๆใน คือชาติลักษณ์เนี่ยมันทำแล้วมันหมดไปได้เขาก็ต้องผลิตขึ้นมาใหม่ ถูกไหมครับการอ่อนการแก่ของไฟหรือวัสดุในการทำเนี่ยมันก็อาจจะแตกต่างกันออกไป แต่เอกลักษณ์ก็คือเราก็ต้องมาดูวัสดุที่ประกอบอยู่ในนั้นนะว่ามันมีวัสดุชิ้นเดียวกันแบบเดียวกันวิธีการทำแบบเดียวกันไหมลักษณะของการทาเหมือนกันไหมนะครับโอเคเรามาลองชมกัน เดี๋ยวขอโฟกัสให้ก่อนนะครับ ปรับโฟกัสก่อนเดี๋ยวแป๊บ เห็นไหมครับ เห็นชาติแดงไหม เขาจะมีความแห้งความเก่าไว้แล้วนะครับเห็นไหมครับ เขาไม่ได้มาบรรจงทาจะให้ติดทั่วองค์แต่เขาทาทั่วองค์นะแต่บางทีมันไม่ติดเขาก็ไม่ได้ลงซ้ำ นะครับ เห็นไหมฮะ ความเก่าการหล่อโบราณไหมคุณจะเห็นละอองของโลหะนะครับ เห็นไหม ในครับเบ้าเดิมของเขานะเห็นไหมครับ เห็นไหมละอองมีอยู่ภาพมันไม่ค่อยชัดนะผมก็พยายามโฟกัสให้นะครับ เห็นไหมครับเห็นค่าละอองเม็ดเล็กๆไหม ละอองโลหะนะครับเป็นการหล่อนะ ถ้าเป็นการเทบล็อกมันจะไม่ได้แบบนี้ครับในการทำพระเลียนแบบมันจะไม่ได้แบบนี้ เห็นไหม เห็นรอยสลากไหม ฉลากที่เขาวิ่งตรงคอเห็นไหมครับ เนี่ย มันเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่บ่งบอกด้วยว่าพระองค์นี้ผ่านจากการหล่อนะ การหล่อก็หล่อหุ่นเทียนนะขึ้นดินไทยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เรามาดูรอยประกบข้าง ครับดูรอยประกบข้าง เห็นไหมฮะ มีการเก็บตะไบนะเก็บตะไบเพื่อเก็บละอองนะครับ เห็นไหมพระมีความบาง อย่างที่ผมบอกเสมอนะครับ ความบางของด้านหน้าเนี่ยจะเท่าขอบข้างเสมอ เห็นไหมฮะ ของเลียนแบบเนี่ยเส้นเนี่ยเส้นประกบข้างมันจะวิ่งตรงแต่นี่เห็นไหมฮะจะวิ่งเฉียงไปเฉียงมาคือมันคุมลักษณะของเขาไม่ได้เป็นลักษณะเฉพาะนะครับ องค์ใครองค์มันบางองค์ก็อาจจะมีเหมือนกันได้นะครับ มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรมากมาย แต่เราต้องอ่านอย่างอื่นตามไปด้วยนะครับ คือถ้าคุณจะบอกว่าพระคุณแพงอ่ะ แต่คุณบอกได้แค่มันเก่าอ่ะ แต่คุณแสดงวิธีลักษณะของพระแท้นั้นไม่ได้เนี่ยแล้วคนซื้อเขาจะรู้ได้ยังไงว่าพระแบบนี้เขาไม่ได้มีการสร้างต่อเนื่องขึ้นมา ถูกไหม อาจจะเป็นลูกศิษย์สร้างหรืออาจจะเป็นเจ้าอาวาสองค์ต่อๆมาหรืออาจจะเป็นวัดอื่นก็ได้ที่สร้างหรือท่านจะไปสร้างแจกวัดอื่นก็ได้ พี่ๆเพื่อนๆอย่าลืมนะ การที่หลวงปู่บุญไปสร้างแจกวัดอื่นเนี่ย โอเคเนื้อดินมันอาจจะเหมือนกันหรือท่านสร้างที่วัดกลางบางแก้วแต่ท่านให้วัดอื่นเนี่ยเอาไปจำหน่ายเพื่อเอาเงินเข้าวัดเพื่อเป็นการทำนุบำรุงศาสนาต่อไป ถ้าเราไปดึงพระผู้นั้นกลับมาอยู่วัดกลางบางแก้วหมดเนี่ย มันก็ไม่โอเคถูกไหมมันก็ไม่แฟร์คือสมมตินะพระเนี่ยท่านไปแจกที่อื่นคนพื้นที่เขาเล่นเป็นพระของประจำวัดสมมติเล่นกันอยู่ 2,000 ถ้าไปดึงมาเป็นพระวัดกลางเล่นกันอยู่ 5,000 คุณเอากลับวัดมาหมดเนี่ยถามว่าคนที่ซื้อมาเนี่ยเขาเล่นกันอยู่ 2,000 เล่นดีถามว่าคนขายก็ได้กำไรมันก็ดีแล้วคนสะสมมาคุณไม่คิดว่าพวกเขาอยากได้ของถูกๆแล้วเป็นของดีของหลวงปู่บ้างเหรอ ถูกไหมจะมาบอกองค์ละโอ้โหเนี่ยพันไปปลายหมื่นต้นๆ 4-5 หมื่นมัน น่าเกลียดอ่ะผมไม่ชอบ เพราะผมก็ไม่ได้ขายด้วย เห็นไหมครับเห็นชาติแดงไหม เวลาเราดูรอยตะไบนะครับเราต้องสังเกตนะว่าเขาจะตะไบทำไมตะไบเพื่ออะไร องค์นี้พี่เพื่อนๆเห็นไหมเขาจะมี มีละอองหลังนะครับเห็นไหมครับเห็นไหม มีพืชอยู่เนี่ยเห็นไหมเขาก็จะเป็นการเนี่ย ตะไบแต่งเห็นไหมครับเดี๋ยวหยิบไม้กายสิทธิ์กัน เห็นไหม หลังๆผมก็ไม่ค่อยว่างมาทำคลิปนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมรอยตะไบเขาจะตะไบรูดไปนะเก็บรูดไปเลยรูดรูดรูด เห็นไหมไม่จำเป็นต้องไปซ้ำอะไรมากมายเห็นไหมครับรูดแค่ให้ดูสะอาดตาดูเกลี้ยงก็พอแล้วจบ ช่างมีฝีมือเขาจะมีฝีมือไหมเขาจะรูด เห็นไหมพอรูดไปปุ๊บเนี่ยเขาจะปิ้นใช่ไหมครับเขาก็รูดเก็บ เก็บเก็บเก็บเห็นไหม เอามาดูลองขอบนะ เห็นไหมฮะ เห็นไหม ก็จะเป็นการรูดนะรูดเก็บนะเห็นไหม เนี่ย ความวิถีพิถันของช่างสมัยก่อนเห็นไหม ความถนัดเรามาลองชมอีกองค์นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา องค์นี้จะมีลักษณะของคราบเบ้านะ คือจะเป็นคราบไหม้ของดินไทยติดอยู่ที่องค์พระเรามาลองชมกันดูนิดนึงเดี๋ยวโฟกัสให้ได้ก่อน เห็นไหมครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราผมถึงพยายามบอกให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยมองภาพด้วยพระมองพระเนี่ย ด้วยตาเปล่าไว้ออกกันก่อนนะครับ กล้อง 10x 1000x เนี่ยบางทีมันราคามันมีราคาผมก็ไม่อยากจำเป็นให้เป็น2นะ ถ้าเราดูตาเปล่าแล้วเราเข้าใจได้นะถ้าเรามีการพิจารณาด้วยตาเปล่าที่มีความแม่นยำพอประมาณนะมันก็น่าวัดได้ราคาในราคาที่ไม่แพงถ้าเราลงกล้องมาไหร่ ราคามันก็จะดีขึ้นอีกกิ๊กนึง เห็นไหมฮะ องค์นี้ก็มีการทาชาติแดงเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมครับ เขาจะมีอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของเขาอยู่นะในพิมพ์ใหญ่เนี่ยซึ่งมันจำเพาะพอมันเห็นปุ๊บเนี่ยมันเลี่ยงไม่ได้ว่าจะต้องเป็นพระแท้ นะครับ ใครจะมองว่ามันแท้ยังไงไม่เป็นไรก็แท้ในแบบผมก็ได้ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะ เพราะนี่ก็ไม่ใช่พระผม แต่ผมก็อยากหาให้ได้เหมือนกัน นะครับแต่ก็ปล่อยให้คนอื่นเขาได้กันไปบ้าง เห็นไหมฮะ ถ้าเรามองเนี่ยเราจะเห็นนะรอยประกบเห็นไหมครับ เห็นไหมมันจะวิ่งจากด้านหน้าเห็นไหมเราวิ่งสไลด์ไปด้านหลังเห็นไหมมันไม่เสมอเกินไปที่จะต้องวิ่งเป็นเส้นตรงถูกไหมครับ เรามาดูลายมือเห็นไหม ลายมือเนี่ยผมไม่ได้ยึดติดนะว่าเป็นลายมือของหลวงปู่องค์ไหนองค์ไหนนะผมมองที่พระเป็นหลักนะครับบางคนถามว่าเป็นหลวงปู่บุญไหมผมก็คงใช่หลวงปู่บุญนั่นแหละเพราะผมก็ไม่มั่นใจนะ แล้วผมก็ไม่ได้ยึดติดที่รอยจานเป็นหลักเห็นไหม พี่เพื่อนเห็นรอยตะไบไหมเห็นการหล่อที่มันไม่เต็มแผ่นหลังไหม เห็นไหมครับ เขาจะแค่ตะไบรูดๆนะรูดเพื่อให้เก็บงานให้มันเรียบร้อยขึ้นแค่นั้นเอง เห็นไหมฮะ เนี่ย เห็นไหม พี่เพื่อนสังเกตไหมการหล่อโบราณเนี่ยมันจะมีเสี้ยนหลังๆพวกเนี้ย เสี้ยนหลังเนี่ยนะถ้าเกิดตามความเข้าใจของผมนะมันเกิดจากการเก็บหุ่นเทียนนะ เก็บหุ่นเทียนเนี่ย เป็นการสอยเพื่อเก็บหุ่นเทียนเห็นไหมฮะ เนี่ย การสอยที่เก็บหุ่นเทียนแล้วพอกดดินไทยเข้าไปปุ๊บเนี่ยเวลาหล่อมามันก็ติดเส้นพวกนี้ขึ้นมาด้วย มันก็เลยทำให้เป็นเอกลักษณ์ที่ดูง่ายขึ้น นะครับ เห็นพี่เขาบอกว่าเขาก็เอามาหลายอย่างนะ แต่ก็บางอย่างเนี่ยผมก็ดูแล้วว่าผมก็ว่ามันก็ไม่เชิงแท้แต่มันก็ยังไม่เก๊ซะทีเดียวผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมก็ทำข้อมูลให้ คือบางอย่างเนี่ยพระเนี่ยตัดช่อพี่เพื่อนลองนึกออกนะ พระตัดช่อปุ๊บเนี่ย นะครับพอตัดช่อเนี่ยพระชัยวัฒน์เนี่ยมันจะมีรอยฝ่อก็มันจะมีก้านช่อยื่นออกมาที่เรียกว่าเป็นเดือยนะ แล้วคราวนี้เดือยนั้นนะมันมีรอยฝ่อแต่มันไม่มีรอยฉีกตัดของโลหะนึกออกไหมฮะมันเป็นภาพพระที่กินเสมอกลืนไปกับเนื้อผิวพระซึ่งมันจะเกิดขึ้นได้ยากมากถ้าพระองค์นั้นนะเก่าไม่ถึงจริงๆต่อให้เก่าถึงมันต้องมีลักษณะที่มองเห็น แต่ผมก็ยังไม่ได้ขอเอามาส่องนะเป็นจริงๆจริงๆจังๆสักทีนะผมก็เลยมาลองมองด้วยตาเปล่าดูก่อนจากรูปที่เขาส่งมาผมก็บอกว่าผมก็ยังไม่ชอบนะแต่มันก็ไม่ถึงกะเกนะ คือถามว่าทำไมถึงยังไม่ถึงกะเก เพราะว่าลักษณะตรงนี้มันอาจจะเป็นพระเก่าก็ได้เพราะภายนอกเขาดูเก่าแต่ผมติตรงรอยตัดช่อนี่แหละแต่พระเนี่ยถามว่าถึงยุคของหลวงปู่บุญในพ.ศ. 2400 กว่าๆไหมผมมองว่าไม่ถึง โอเคไหมมองว่าไม่ถึงนะครับ ส่วนใครที่ตามหาพระพิมพ์พวกนี้อยู่นะ ผมก็ อวยพรให้นะพี่พี่เพื่อนทั้งหลายขอให้ได้นะครับขอให้ได้นะ ขอให้ได้นะเดี๋ยวยังไงถ้าผมมีโอกาสผมจะ เจอแล้วผมจะบอกให้เขาแบ่งปันไปในกลุ่มบ้างนะแต่ผมก็ไม่อยากให้มีการซื้อขายอยากให้หากันเองอ่ะ การซื้อขายกันเองอ่ะพี่เพื่อนๆไปหากันเองอ่ะคือนั่นคือพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยเก็บความรู้ความเข้าใจไปได้ในระดับหนึ่งแล้ว ได้ไม่ต้องไปเสียค่าวิชาเสียค่าโง่ให้คนอื่นเขาในราคาหลายหมื่นบาทซึ่งพระองค์นั้นเนี่ยอนาคตเนี่ย มันอาจจะไม่ชัดเจนก็ได้นึกออกไหมสำหรับที่ถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆไปซื้อพระแพงๆเนี่ย แต่ถ้าพี่ๆเพื่อนๆมีความรู้แล้วเนี่ยผมบอกว่าพระในราคาเนี่ยมันยังจับต้องได้ พี่เพื่อนๆมีความรู้แล้วพอไปเจอพระองค์นั้นๆเข้าก็จะเกิดการกล้าเช่าถูกไหมฮะพอกล้าเช่ามาปุ๊บเนี่ยด้วยสายตาที่เราดูเนี่ยพี่เพื่อนๆก็จะเห็นถึงความเก่าพอเห็นถึงความเก่าด้วยความศรัทธาที่เรามีอยู่แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยมีความตั้งใจที่จะแขวนและจะอนุรักษ์จริงๆ ถูกไหมครับ ถ้าเกิดวันไหนวันหนึ่งเนี่ยผมขายให้พวกพี่ๆไปหรือในกลุ่มก็ขายให้พวกพี่ๆไปเนี่ย ถ้าวันนั้นแค่พี่ๆอยากได้กัน พอไปเจอคนส่วนมากๆแม่งใจแม่งก็ฝ่อพอฝ่อปุ๊บก็อยากจะขายทิ้งถูกไหมพออยากจะขายทิ้งแล้วถ้าเกิดจังหวะนั้นพี่ติดต่อของคนกับคนที่เขาขายพี่มาดั้งเดิมไม่ได้ พี่ก็เกิดอาการหน่อยพอหน่อยปุ๊บมันก็อาจจะเกิดการประจานขึ้นมาได้ ถูกไหมครับ ผมก็เลยมองว่าการที่มันจะยืนยาวในการอนุรักษ์คือการที่พี่ๆเพื่อนๆทุกคนมีความรู้ความเข้าใจนอกจากการดูว่ามันเก่าแล้ว ต้องรู้ถึงวิธีการสร้างรู้ให้มันถึงแก่นแท้ของการทำพระ และเจตนาในการสร้างว่าหลวงปู่หลวงพ่อองค์นั้นน่ะสร้างพระองค์นี้ขึ้นมาทำอะไร สร้างเพื่ออะไรเจตนาคืออะไร ถูกไหมครับไม่ใช่เรามาเห็นว่าเอ้ยซื้อไหมเอาไหมขายให้ถูกๆราคานั้นราคานี้มันไม่ได้อะไรหรอกพี่มันได้แค่ระยะสั้นมันไม่ยืนยาวหรอก ถูกไหมแต่ถ้าพี่ๆเพื่อนๆหาได้ด้วยความศรัทธาของพี่ๆเพื่อนๆอยู่แล้ว แล้วทำมาหากินแล้วมันดีขึ้นผมถามว่าพระองค์นั้นเนี่ยมันจะมีคุณค่าทางจิตใจของครอบครัวพี่มากเลยนะอีกหน่อยพี่ไปส่งต่อให้ลูกพี่บอกเฮ้ยองค์เนี้ยพ่อด้วยความรู้มาเว้ยพ่อไปเดินหาในตลาดมาใช้เวลาเท่านี้ปีเท่านั้นปีเนี่ยมึงเก็บไว้ให้ดีนะไม่ต้องไปสนใจใครจะว่ายังไงพ่อเนี่ยลืมตาอ้าปากมาได้เนี่ยด้วยพระองค์เนี่ยพุทธคุณขององค์เนี่ยที่อยู่กับพ่อมาเนี่ย พุทธคุณอะเรามองไม่เห็นหรอกถูกไหมฮะมันไม่ใช่แสงอาทิตย์แสงจันทร์ที่เราจะต้องมองเห็นแสง แต่เขาเหมือนอาวุธคู่กายของเราครับที่ไม่ได้ไปห้ามหันกับใครนะที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราทำให้เราออกไปทำงานในแต่ละวันโดยที่เรามีกำลังใจที่ดี ขอแค่นั้นนะพี่นะ ศึกษาให้ดีพี่เข้าให้ถึงแก่นนะแต่อย่าอินกับตำราของพ่อค้าหรือคนที่มาอวด ตัวเองสรรพคุณของตัวเองว่าวิเศษวิโสพระองค์นี้ดีเลิศด้านนั้นด้านนี้ถ้าดีจริงเขาเก็บไปเองหมดละพี่คิดดูนะพระองค์หนึ่งถ้าดีด้านหนึ่งเนี่ยมีสัก10 องค์100 องค์ไม่รวยตายหาไปแล้วเลย <laughs> ขออภัยถ้ามีคำหยาบนะครับ หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่กำลังตามหาพระในแบบฉบับที่ผมบอกอยู่ ผมไม่ได้บอกว่าพระทุกองค์เป็นพระแท้นะพี่ บางอย่างผมก็กำลังหาข้อมูลอยู่ นะบางอย่างผมก็กำลังหาข้อมูลอยู่ไม่ได้หาเพื่อตัวผมเองเพราะผมไม่ได้ขายพระ ผมอยากหาเพื่อให้หลวงพ่อ ได้ทุกคนเนี่ยได้หาหลวงพ่อได้เจอได้ใช้พุทธคุณในพระที่มันดีอยู่แล้วอะนึกออกไหมครับนะ อาจจะไม่ทันหลวงพ่อแต่เป็นลูกศิษย์สร้างแต่มวลสารท่านสร้างมาแล้วท่านยังไม่จบเจตนาที่จะสร้างเป็นพระ นึกออกไหมครับถ้ามวลสารตัวนั้นไปประกอบอยู่ในมวลสารอื่นๆเนี่ยก็ใช้ได้ ถ้าคนที่เจอแบบนั้นแบบนี้แบบโน้นจะใช้ก็ใช้ก่อนได้ ถ้าเรามีหัวเชื้อที่ดีในพระที่ดีเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะหาพระดีได้เองอะพี่ โอเคนะครับงั้นฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ